มันช่วยไม่ได้มันมีแต่รูปผม
นี่ อืม หนูผู้ปัญหาเด้อ
เราใส่เกาหลีไปนี่ใส่เกาหลีไอ้พี่ไอ้พวกก็เห็น ไม่ พี่ไม่ถอดแม่งแต่เมื่อคืน
จริงเหรอ
ไปแล้วพี่น้อง พี่บอยแต่ง ใส่เสื้อผ้าไหมครับเดี๋ยวเรามา
พี่ทีนี่นอนที่นอนอีกห้องหนึ่งอ่ะ
นอน ห้องนู้นเนี่ยพี่เก็บเสื้อผ้าออกมา
เสื้อผ้าหนูเต็มที่นอนเลย ไม่ได้เก็บของ
พี่กวาดแล้วมาถึงก็กวาด
ห้องโดนยึด ไม่ถ้าไม่มีคนอยู่ฝุ่นมันจะเยอะไง
ไอ้นั่นนี่ เสื้อเดอาร์ตชุดไหม เสื้อผ้าที่พี่จะใส่ไหมอยู่ไหน เอาบ่แมน ที่ไอ้สิใส่ไล่ไหมที่ยกไปตัดค้างเกงไหมอยู่ไหน
เอ้า ถ้าหยกตัดขามันอยู่นี่เด้
อยู่ในรถตู้
เอาตีเสื้อเชิ้ตดิ
เอา พี่ว่าพี่จะใส่ชุดนั้นไม่ใช่เหรอ
สุดที่ซื้อลาคอร์น่ะบ่
อืม
อ๋อเสื้อละเอาเจ้าของก็ว่าบ่ให้ใส่เนาะ
เอาก็ใส่ไปเลยก็เขาจะเอาธีมนั้นไม่
แล้วพี่ก็ใส่กางเกงตัวนี้นะกางเกงที่เราซื้อของซับ
ใส่
ตัวใหญ่ๆ
อ่าอันนี้ได้ใส่กับเสื้อตัวนั้นอ่ะ เอามาให้พี่อาร์ตรีดก่อนเดี๋ยวมันยับไหม
ไม่มันเป็นลินินอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงเสื้อ
ดูก่อนแกเสือออกมาดูอาจมันจับบอก
ล่าสุด
กะรีดยังไงเนี่ย
ไปตัดขามาแล้วยกมันก็บ่เอาลงเลยมันก็เอาหอยไว้ทั้งรถคือ
ไม่พี่ก็ว่า เจ้าของว่าบอกให้ใส่เนาะพี่ก็เลยว่า เอารีดอยู่ไหนอยู่ในห้องที่ที่นอนมันบอก
เขารีดอยู่ในห้อง ห้องใช่ใช่ห้องเล็ก เลี้ยวบ่เลี้ยวบ่พี่น้องบ่ข่อยแบบอันนี้กัน
บ่อยากถ่ายคนเลย เสื้อผ้าแกะป้ายออกแล้วใส่เลยครับ
โอ้ยเราทำประจำอยู่แล้ว
ในที่สุดก็ได้ใส่เพราะว่าตัวแบบ
ป้า
ไปนี่เร็ว
วนอยู่ 3 รอบแล้วค่ะ
3 โมงแล้ว
ตาบวม
ถ้าห้องไม่เรียบร้อยอย่าว่านะนี่พี่เพราะว่าเสร็จจากเซ็นทรัลพี่ก็จะพุ่ง โคราชเลยครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูให้แม่บ้านเขาขึ้น
แต่เมื่อเช้าพี่ก็มา ล้างแก้วแล้วก็กวาดห้อง
เออหนูยังไม่ได้ล้าง กินวิตามินไว้เราไม่ได้ล้างแก้ว ลองใส่ก่อนได้ไหมอ่ะหนูจะดู <coughs> ที่จวงมาจากเอาหวีผมไปใส่ได้เลย มันไม่หอดหวี ฝั่งนี้ก็คนดูแลก็ไปเหมือนกันทางนู้นก็ ช่วยดูแลแบบ หนักเหมือนกันจะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีแบบไม่มีพี่ๆน้องๆคอยดูแลเรามันก็ยากเหมือน
อืม ใช่มันทำคนเดียวไม่ได้หรอกอันนี้พี่ก็ยังแบบบางทีก็นึกอะไรไม่ออกก็ต้องบอกอาร์ตแบบเตือนหน่อย
ใช่ทำคนเดียว
กินน้ำเหรอเด้อหมดขวดหนึ่งเลย
เยี่ยม หิวข้าวใช่ไหมทีนี้
อืม พี่กินช็อกโกแลตในตู้เย็น
ตู้เย็นก็ไม่มีอะไร แล้วหนูจะได้กลับไปคอนโดไม่เป็นไรหรอก
มีอันนี้
24
ลูกท้อ ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ผู้ใดเอาขึ้นมาของมัน
มันคืออะไรปากเหรอ
อะไร ไม่รู้ จะเป็น
สบู่เหรอ
สบู่ไหม
ก็ทีแรกหนูถามว่า ทำไมเขาถึงให้ใส่แบบนี้
เออเขารณรงค์แบบเท่าเทียมไงเท่าเทียมกับเท่าเทียมอืม
เออ ก็นั่นล่ะก็เลยว่าขั้นเขาอ่ะจุดประสงค์เขาอยากให้ใส่แบบนั้นเขาก็ใส่แบบนั้นน่ะนะ โอ้ยพี่หญิงกินตำบักหุ่งพะนะ
ใคร
อยากกิน หนูอยากกินส้มตำมาก
ก็อยาก พี่ก็อยากกินคือกันเดี๋ยวนี้ หิว
คือช่วง2-3 วันมานี้งานข่าวดีเยอะมากข่าวดีเรื่อง
มีแต่งานใหญ่ๆเนาะงานบางซื่ออะพี่ไม่คิดว่าเราจะได้เดี๋ยวนะ
<coughs> งานเรื่อง ใช่ใช่ แล้วสำหรับตัวหนูเองด้วยนะเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างนี้คือหนูกำลังจะเรียนใหม่อีกรอบนึง <coughs>
ปีหน้าพี่รับปริญญา จริง
ตั้งแต่สุดไหมวะเนี่ย พี่อาจารย์อำไพส่งเพลงมาแล้วดิ
ส่งมาแล้วครับ ส่งมาทางไลน์แล้ว
หนูบอกให้แก ด้วยหนูก็จะฟัง
อันนี้ไม่มีละปิดต้อง
หนูจะบอกว่าคุณหนูเป็นเกียรติมากๆที่คุณบอยศิริชัยแต่งเพลงให้หนูแล้วนะคะ
อย่าเบาหลายเดี๋ยวจะ มันตลกนี่
เสื้อคนละตัว มันเป็นเสื้อคู่
ร้องให้
ไม่ตลกหนูร้องให้ อยู่หนูร้องให้ทุกคนบนรถตู้ฟังแล้วเขาบอกว่าเพราะมาก
จำทำนองได้อยู่ดิ
บอกทำนองเดา
พี่ก็อยากร้อง โอ้โหต้องขอบคุณอาร์ตมากๆนะครับเดี๋ยวสิ้นปีเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว พาไปอเมริกาเลย
อืม
แม่เราโทรมาอีกเลย
เราเปิดแล้ว
แม่เราโทรมาอีกแล้วเดี๋ยวสิได้มาย่ำใดเราลูกคือพากันรับงานคักแถวสัน แกบอกอยากให้ไปหลายๆคนประมาณ5 6 7คนได้เลยเพราะว่า ถ้าไปเยอะมันทำเป็นกรุ๊ปแล้วมันสิคุ้มกว่าแล้วมันก็สิผ่านง่ายกว่าก็คือมันทำ มันสิง่ายกว่าไหมถ้าไปคนเดียวอ่ะมันขอวีซ่ายาก
ไปเลยไปด้วยกันหลายๆคน
ชอบแบบนี้ ชอบดูแอนบอยไลฟ์สดแบบนี้น่ารักดี แต่ว่าไม่ชอบแบบนี้ก็โอเคครับเข้าใจแต่ว่าเวลาทำงานที่มันเกี่ยวกับไลฟ์สดเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ที่ผมจะไปไลฟ์สดเซ็นทรัล
คนไม่ทุกคนเขาดูอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็เข้าไปให้กำลังใจ
ต้องเข้าไปดูนะครับต้องไปแบบช่วยกันทำมาหากินเลย ดูตัวเองใต้ตาเขา ชัด
อ๋ออันนี้กางเกงสีขาว
อ๋อ
สีข้างไป
เต็งจะไปเซ็น ไปที่บูธคาแรงเด้อ
เจีย เดี๋ยวเขารู้อยู่เขารู้แล้ว เอามาอาร์ตแลนด์เข้าไป
แต่ แอน เบอร์พนักงานเขาเอ้ยมีไลน์พนักงานเขาอยู่เดี๋ยวให้เขาเตรียมให้ไหม แล้วพี่ก็เข้าไปเอา
ใต้ตาใช่ไหม ใต้ตาบอก
เซรั่มแล้วก็ใต้ตาใช่
เอาเฉพาะใต้ตาก็ได้ เร็วๆเด้ออาจ4 โมงเลย อาจผมเคยเลทเวลาผู้ใดดี
ใส่มึงดู อ๋อมาถอดเสื้ออยู่หน้าไร่บ่ได้เด้ ปวด อยากโชว์ <coughs> ดูเหมือนจะเป็น
ไม่รู้เนาะบาง
เออ เท่าไหร่นะตัวนี้
6,000 แม่ติ๋มซื้อให้
6,000 ไปอีกแล้ว
ถอดใส่ออก เสียเอาเงินคุณลุงน้ำใส่นี่นะ
ไม่ต้องถอนไม่เห็นหรอก ถอนเดี๋ยวก็ลืม หมดแล้วหนึ่ง <coughs> เหลือกาง
อะไร
เกงยัง ใส่กางเกงยัง
ใส่แล้วแต่ว่ามันเป็นมันน่าจะได้อยู่ดีเนาะใช่ไหม กางเกง
ขอดูหน่อย
คือของซาร่านะแต่ว่าพี่มีกางเกงขาวอยู่ ได้วันนี้
ขอดูเต็มตัว
ได้ไหม
ได้ ได้
ถ้ามันได้เลย
ขามันเป็นยังไง
มันเป็นขาตรง
ขามันเป็นยังไงอ่ะ
เป็นขาตรงมันก็เป็นสไตล์ของมัน แต่ว่าอันของพี่ตัวนั้นมันเป็น ได้ไหมนี่
เลื่อนออกไปอีก
แต่ว่ามีตัวนี้อยู่
อ๋อ อืม ได้นะ
แต่ตัวไหน
ตัวนั้น ใส่สีขาวก็ได้สีตัวนั้นก็ได้
พี่ว่าอันนี้ดิ
อืมเอาที่สบาย